สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟังบลูทูธนะครับที่ใช้สำหรับคุยโทรศัพท์โดยเฉพาะนะครับของยี่ห้อ kawa รุ่น เค ห้าสิบสอง นะครับสำหรับหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android สามารถใช้ได้ทั้งฟังเพลงแล้วก็คุยโทรศัพท์ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ รุ่นนี้นะครับจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือมันมาพร้อมกับกล่องชาร์จนะครับนี่อันนี้เป็นกล่องชาร์จนะครับก็คือกล่องเนี่ยจะทำหน้าที่เก็บหูฟังนะครับแล้วก็จะชาร์จแบตให้กับเจ้าตัวหูฟังได้ไปในตัวนะครับก็คือเวลาเราพกออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็เอากล่องเนี่ยไปด้วยนะครับเวลาคุยโทรศัพท์เสร็จปุ๊บก็ใส่ตัวหูฟังเข้ามาในกล่องนะครับแล้วกล่องเนี่ยมันก็จะชาร์จแบตให้กับเรานะครับเรียกได้ว่าใช้ไปชาร์จไปนะครับอยู่ได้ทั้งวันนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นพอร์ตชาร์จนะครับจะเป็น Type C นะครับผม มาดูตัวเจ้าตัวหูฟังกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟเปอร์เซ็นต์ แอล อี ดี นะครับเป็นไฟบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับอันนี้ก็คือมีแบตอยู่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นแบตของกล่องนะครับผมอ่า เดี๋ยวมาดูหน้าตาของเจ้าตัวหูฟังนะครับรุ่นนี้นะครับเพียงแค่หยิบออกมาจากกล่องเนี่ยมันก็จะเปิดโดยอัตโนมัตินะครับแล้วมันก็สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราได้อัตโนมัติเลยนะครับอ่าเรียกได้ว่าเจ๋งมากๆนะครับหยิบออกมาจากกล่องนะครับแล้วมันก็จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราโดยอัตโนมัตินะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าคอนแทคที่ใช้สำหรับชาร์จนะครับรุ่นนี้ไมค์จะอยู่ที่ปลายก้านนะครับเวลาคุยโทรศัพท์เนี่ยก็ไม่ต้องพูดเสียงดังนะครับแค่พูดเบาๆเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็ได้ยินชัดเจนแล้วนะครับเพราะว่าไมค์เนี่ยมันอยู่ที่ปลายก้านแล้วมันก็จ่ออยู่ที่ปากของเรานะครับ ตัวนี้เป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ กินพลังงานน้อยเชื่อมต่อได้รวดเร็วแล้วก็เสถียรด้วยนะครับอ่า สำหรับแบตเตอรี่ของตัวนี้นะครับชาร์จแบตหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถคุยโทรศัพท์ได้ต่อเนื่องประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับแล้วก็กล่องชาร์จเนี่ยก็สามารถชาร์จแบตได้อีกประมาณ ห้าถึงหก รอบนะครับเรียกได้ว่าชาร์จไปใช้ไปนะครับอยู่ได้ทั้งวันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดหูฟังนะครับหรือว่ากดรับสายวางสายหยุดเพลงเล่นเพลงนะครับก็คือกดตรงปุ่มนี้ได้เลยนะครับ อ่า ปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มมิวเสียงไมค์นะครับก็คือปุ่มปิดเสียงไมค์นะครับสมมุติว่าเราคุยกับลูกค้านะครับเราบอกว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอปรึกษากับทางหัวหน้าก่อนนะครับเรากดปิดเสียงนะครับแล้วเราก็ไปคุยกับหัวหน้านะครับฝั่งตรงข้ามก็จะไม่ได้ยินเสียงเราแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับกดค้างก็จะเป็นการเปลี่ยนไปเพลงถัดไปนะครับผม รุ่นนี้นะครับก็สามารถใส่ได้ทั้งข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่เกี่ยวหูนะครับ ตัวที่เกี่ยวหูเนี่ยก็จะเป็นยางแบบนุ่มนะครับ ใส่สบายนะครับ ไม่รั้งหูไม่เจ็บหูนะครับเรียกได้ว่าเจ๋งมากๆนะครับ รุ่นนี้สามารถ stand alone ได้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับก็จะเป็นพอร์ตชาร์จของเจ้าตัวหูฟังนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าวันดีคืนดีนะครับ กล่องหายนะครับ ก็ยังชาร์จแบตได้นะครับ เพราะว่ามันสามารถชาร์จที่ตัวหูฟังได้เลยนะครับ แล้วก็ปิดเปิดผ่านทางเจ้าตัวหูฟังได้เลยนะครับ เรียกได้ว่า stand alone ก็ได้นะครับ หรือว่าใส่กล่องก็ได้นะครับ นี่นะครับ อ่าจุกยางรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ earbud นะครับ เวลาใส่เนี่ยก็คือใส่สบายนะครับ ไม่อึดอัดไม่เจ็บหูนะครับ มันไม่ใช่แบบหูฟังแบบ in-ear นะครับ ที่แบบยัดเข้าไปในรูหูนะครับ อันนี้คือใส่ได้สบายๆทั้งวันนะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะมีจุกยางแถมมาให้เพิ่มนะครับ รวมกับที่ตัวเนี่ยก็จะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่นะครับ ก็เลือกเอาเลยนะครับ ตามขนาดของรูหูนะครับผมอ่าเรียกได้ว่าเจ๋งมากๆนะครับ รุ่นนี้นะครับก็สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ สอง เครื่องในเวลาเดียวกันนะครับ สมมุติว่าเรามี iPhone เครื่องหนึ่งนะครับ มี Samsung เครื่องหนึ่งนะครับ เราก็เชื่อมต่อกับหูฟังบลูทูธตัวนี้ตัวเดียวได้เลยนะครับ เวลามีสายโทรเข้ามานะครับ ก็กดรับสายที่ตัวหูฟังบลูทูธตัวนี้ได้เลย รุ่นนี้เป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ เวลาดูหนังดู YouTube นะครับ เสียงตรงกับภาพหรือว่าเสียงไม่ delay อีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเจ๋งมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Kawa เค ห้าสิบสอง ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อนะครับ ได้ที่ Line แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าสามารถเข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติมนะครับ ในเพจใน Facebook ของผมนะครับ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ